อันนี้เป็นหลอดตัวหนึ่ง LED นะครับ พอดีตัวนี้แก้ไขแล้วใส่สวิตช์แสงไว้ในตัว ตอนนี้ผมเลื่อนเปิดไปทางด้าน ดี ซี นะครับ ตรงด้าน ดี ซี ก็คือใช้แบตในตัว ส่วนตัวกลางก็คือ off แล้วก็ฝั่งนี้ก็คือ เอ ซี ฝั่งที่ไม่ได้เลื่อนมานะ ตัวนี้ผมเปิดไว้อยู่นะ แต่ เนื่องจากในในห้องมีแสงนีออนทำให้มันไม่ติด นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าขยับมาให้มาบังแสง นะครับ นะครับ ผมใส่ตัวสวิตช์แสงไว้ในตัวเลยจะไม่ได้เจาะรูไม่อะไรทั้งสิ้น เพราะว่าตัวถังของตัวหลอดเนี่ย มันมีการโปร่งแสงพอให้มีแสงผ่านทะลุได้ ดังนั้นตอนนี้ก็จะสะดวกสำหรับลูกค้าที่เอาไปใช้งานไม่ต้องต่อสวิตช์แสงเพิ่ม นะครับ ก็คือใช้แค่หลอดกับขั้วสามารถใช้ ควบคุมการเปิดปิดด้วยแสงจากนอกได้นะครับ แล้วก็ยังยังมีข้อดีอย่างก็คือ <coughs> กรณีที่ว่า เปิดไว้ในกลางวันนะลืมปิดอะไรอย่างเงี้ยถือไปวางแล้วก็ลืม นะครับนี่ผมจะลองถือไปที่มืดๆนะครับ พอมืดปุ๊บมันจะสว่างมันเองละ แต่ถ้าหันตัวให้โดนแสงมันจะปิด แค่ผมบังก็จะเปิดละ แสงสว่างนี่ ถือว่าโอเคนะ ไม่น้อย ถึงทางเดิน